ผมนายสมนึกสอลำผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรศุภนิมิตหนองยายดาจำกัดตั้งอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลหนองยายดาอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นสหกรณ์การเกษตรซึ่งส่วนใหญ่สมาชิกก็จะทำนากันมีสมาชิกประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ครอบครัวอาชีพส่วนใหญ่เลยก็คือทำนาเลี้ยงสัตว์ปัญหาของเกษตรกรที่นี่ก็คือในเรื่องของการทำนาทำแล้วขายที่ไหนขายให้ใครก็เลยเป็นสโลแกนของว่าดูแลสมาชิกตั้งแต่ต้นน้ำก็คือดูแลการเพาะปลูกกลางน้ำทำแล้วก็มาขายให้สหกรณ์สหกรณ์ก็รวบรวมรวบรวมเสร็จแล้วก็เข้ามาแปรรูปขยายห่วงโซ่คือน้ำส่วนใหญ่ก็จะมาจากไหล่เขาเวลาฝนตกเนี่ยเขามันก็จะลงมารวมกันที่เขื่อนมันก็จะมีเขื่อน ระบำไหลมารวมกันที่เขื่อนวังรอเนี่ยสมาชิกเราอยู่รอบๆบริเวณหนองน้ำนี่ก็ใช้น้ำพวกที่มาจากเขาที่ไหลมารวมกันมันก็จะมีแร่ธาตุนะครับในเรื่องของสารอาหารต่างๆนะครับมารวมกันแล้วก็ทำให้ข้าวเราเนี่ยเจริญงอกงามดีก็ไม่ได้ต้องใช้สารเคมีก็คือเรื่องปุ๋ยมากจนเกินไป แล้วจังหวัดอุทัยเนี่ยมันจะดีอย่างนะครับมีการเลี้ยงสัตว์เยอะกระบือมูลสัตว์ทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ลดการใช้สารเคมีไปได้เยอะนะครับข้าวอุทัยถึงอร่อยนะครับเม็ดยาวหุงขึ้นหม้อข้าวที่เราผลิตส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นข้าวหอมมะลิแล้วก็เป็นข้าวพื้นนุ่มข้าวพื้นนุ่มก็จะมีกขสี่สามน้ำตาลน้อยแล้วก็มีข้าวเจ็ดเก้าตัวใหม่เนี่ยเป็นข้าวนุ่มก็เป็นข้าวหอมปทุมซึ่งเรารวมๆมาแล้วเป็นข้าวพื้นนุ่มจะใช้แบรนด์ของสหกรณ์ก็คือข้าวหอมอุทัยคนอุทัยกินข้าวอุทัยนะครับข้าวเรามันราคาไม่แพงนะครับพื้นนุ่มพอเอ่ยถึงหอมมะลิปุ๊บราคาจะสูงมากแต่เป็นข้าวพื้นนุ่มปุ๊บมันจะลองมาจากหอมมะลิถังประมาณสามร้อยห้าสิบบาทถึงสี่ร้อยบาทถ้าหอมมะลิก็ประมาณห้าหกร้อยใช่ไหมฮะแต่ถ้ามาเป็นข้าวพื้นนุ่มเราปุ๊บกินใกล้เคียงกับหอมมะลิแต่ราคาต่ำกว่าก็คือสหกรณ์จะรวบรวมจากสมาชิกนี่แหละนะครับแล้วก็มาเก็บไว้เก็บให้ได้สามเดือนหกเดือนแล้วก็มาแปรรูปทีนี้บรรจุถุงเนี่ยเราแปรรูปเสร็จแล้วเวลาไปขายเนี่ยเสียงสะท้อนกลับมาก็คือมีสิ่งเจือปนในเรื่องของมอดนะครับก็การตลาดเรามีปัญหาอยู่เรื่องนี้ก็คือสหกรณ์เราเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกตามโครงการลานนา สี่จุดศูนย์ ได้มอบเครื่องกำจัดไข่มอดนะครับให้กับสหกรณ์การเกษตรศุภนิมิตหนองยายดาจำกัดของเราเพื่อที่จะเก็บข้าวสารให้ยืดยาวไปอีกเครื่อง UTDRF นะครับให้กับเราหนึ่งเครื่องเป็นเครื่องกำจัดไข่มอดนะครับด้วยคลื่นวิทยุก็จะทำให้ความมั่นอกมั่นใจของเรื่องการตลาดเรื่องบรรจุภัณฑ์ให้ มีมาตรฐานเหมาะสำหรับผู้บริโภคครับพอได้เครื่องมาแล้วก็จะทำให้ข้าวเราเนี่ยเก็บและปราศจากมอด แล้วก็ยืดอายุเวลาให้ยาวขึ้นในการเก็บรักษา ถ้าได้เครื่องนี้มามันก็จะมีการันตีตรงที่ว่าข้าวเราปลอดภัย แล้วก็ปราศจากสิ่งเจือปนสารตกค้างในเรื่องของแมลงอะไรต่างๆนะทำให้ตลาดเรามีความมั่นใจขึ้น ส่วนใหญ่เราก็จะผลิตเป็นแบรนด์ของตาเกี่ยวเชือกก็คือตาสหกรณ์แล้วก็เป็นข้าวที่สโลแกนที่ว่าข้าวหอมอุทัยหอมนิ่มอิ่มอร่อย ได้รับรางวัลจากกระทรวงพาณิชย์ในเรื่องข้าวพื้นนุ่มนะครับในเรื่องของมาตรฐานก็จะเป็นโอกาสของสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์ทำให้ขยายห่วงโซ่หรือแปรรูปขายได้มากขึ้นครับมั่นใจอยู่ครับว่าจะต้องยอดขายจะต้องมากขึ้นนะครับ